แต่งงานกับผมเถอะ
พวกคุณอยากแต่งงานกับฉันใช่ไหม งั้นฉันจะพูดตรงๆ นะ ฉันไม่ต้องการรถไม่ต้องการบ้านไม่ต้องการสินสอด แม้แต่งานแต่งงานก็ไม่ต้องจัด
ลิน รออะไรอยู่ล่ะ เรารีบไปจดทะเบียนกันเลย คุณรู้นะว่าผมรักคุณมากเสมอมา
แต่ฉันมีเงื่อนไขข้อหนึ่ง ต้องพาแม่สามีเก่าของฉันไปด้วย ยิ่งไปกว่านั้น นี่คือตัวตนที่แท้จริงของฉัน ถ้าพวกคุณยังอยากแต่งงานกับฉัน ฉันจะไปกับใครก็ได้
ลิน คุณยังพาแม่สามีเก่ามาด้วย ผมแต่งงานกับคุณแบบนี้ คุณจะดูแลพ่อแม่ผมยังไงล่ะ
หมิงเลย คุณยอมไหม คุณยอมแต่งงานกับฉันไหม
ดูสิ มีผู้ชายคนไหนบ้างที่อยากดูแลแม่ของสามีเก่า
ลินลิน ลินลิน แม่เอง แม่เอง แม่ขอโทษลูกนะ
แม่ แม่พูดอะไรนะ ถ้าไม่มีแม่ก็ไม่มีฉันในวันนี้นะ เมื่อไม่มีใครยอมแต่งงานกับฉัน ฉันจะพาแม่ไปด้วย เราสองคนอยู่ด้วยกันนะ
เดี๋ยวก่อน ใครบอกว่าฉันไม่ยอม นี่คือบัตร เอ ที เอ็ม ของผม ข้างในมีเงินสามแสนบาท ถือว่าเป็นสินสอดที่ผมจะแต่งงานกับคุณ นี่คือกุญแจรถของผม และกุญแจบ้านของผม ให้คุณทั้งหมด เดือนหน้าเราจะจัดงานแต่งงาน
คุณไม่สนใจที่ฉันเคยหย่าร้างและยังพาแม่สามีเก่ามาด้วยเหรอ
ผมไม่สนใจ รักคนหนึ่งจะมีข้อเรียกร้องมากมายไปทำไม ผมแค่สนใจว่าภรรยาในอนาคตของผมจะเป็นคุณหรือเปล่า
ดีมาก พูดได้ดีมาก นี่แหละคือผู้ชายที่ลูกควรแต่งงานด้วย หลังจากแต่งงานกัน แม่จะโอนหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ของบริษัทวางให้ลูกนะ
ขอบคุณแม่
บริษัทหวัง คุณเป็นเจ้าของเหรอ แล้วเมื่อกี้คุณ
ถ้าแม่ไม่ทำแบบนี้ จะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าใครจริงใจกับลิลินของเรา
ลิน ทำไมไม่บอกแต่แรกว่าคุณเป็นคนรวย แต่งงาน เราไปแต่งงานกันเดี๋ยวนี้เลย
ฉันไม่ต้องการสามีที่เห็นแก่ได้แบบคุณ
คุณคิดว่าเขารักคุณจริงๆเหรอ
ลิลินอายุ ยี่สิบแปด ไม่ใช่ สิบแปด ใครที่รักเธอจริงๆ เธอรู้ดีในใจ ลิลินของเราไม่มีเวลาแต่งตัว ถ้าเธอแต่งตัวขึ้นมา ไม่มีใครจะสู้เธอได้ ลิลิน เอาอันนี้ไป นี่เป็นสินค้าขายดีตัวใหม่ของบริษัทเรา กางเกงในกระชับหน้าท้องที่ดาราดังๆใส่กัน แล้วก็ชุดนี้ด้วย ลองเอาไปลองใส่ดูนะ แน่นอนอยู่แล้ว
โอเค รอฉันแป๊บหนึ่งนะ
ฉันไม่เคยใส่กางเกงในเกินสองเดือน แต่ฉันไม่เสียดายเลยที่จะเปลี่ยนใหม่ ฉันชอบซื้อตอนที่ร้านมีโปรโมชั่น ฉันบอกให้พวกคุณรอรออีกนิด ฉันต้องกดราคาลงให้ได้ พวกคุณไม่ฟังฉันเลย คราวนี้เป็นไง เจ้าของร้านเพิ่งโทรมาบอกว่า อยากจะดันยอดขายเดือนนี้ให้ติดอันดับ เขาทุ่มสุดตัวเลย ดังนั้นวันนี้ไม่คิดต้นทุน นอกจากสี่ตัวแล้ว ยังแถมให้อีกสามตัว คราวนี้คุณเปลี่ยนใส่ยังไงก็ได้ ไม่ต้องเสียดายเลย พอคุณได้จับกางเกงในตัวนี้ คุณจะรู้เลยว่า สัมผัสมันนุ่มมาก คุณภาพดีสุดๆ ดูสิตรงก้นกบนี่ เป็นผ้ารองชั้นในที่มีสมุนไพรหญ้าหนวดแมว เมื่อเจอความร้อนและความชื้นจากร่างกาย ใบหญ้าหนวดแมวบนผ้าจะหายไป ช่วยดูดซับความชื้นและระบายอากาศได้ดีมากทำให้เราแห้งสบายตลอดทั้งวัน จุดนี้เป็นมิตรกับผู้หญิงอย่างเรามาก กางเกงในเจ็ดตัวมีสีไม่ซ้ำกัน เป็นโทนสีมะการองค์ ใส่วันละตัว ไม่ซ้ำกันทั้งสัปดาห์ ขอบเอวกว้างไม่รัดท้อง ไม่ขึ้นไปติดง่าม ช่วยกระชับหน้าท้องและปกปิดส่วนเกิน ยืดหยุ่นมาก มีแรงกดเบาๆ ด้านหลังเป็นแบบเต็มก้น กระชับได้ดีมาก ช่วยกระชับหน้าท้องและยกก้น บริเวณต้นขา เย็บขอบอย่างดี กางเกงในตัวนี้หาข้อเสียไม่ได้เลย ซื้อเลยจบ เราควรเลือกกางเกงในที่นุ่มสบาย และระบายอากาศดีแบบนี้ ใส่แล้วสบายมาก ไม่รู้สึกอึดอัดเลย ไซส์ใหญ่สุดใส่ได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่ากิโล ซื้อของที่ร้านเรารับรองคุณภาพ ลดราคาขนาดนี้แล้ว ถ้าคุณยังไปซื้อที่ร้านค้าในราคาแพง ฉันเสียดายแทนคุณจริงๆ
ตอนมีสามชิ้นคุณไม่ซื้อ วันนี้คุณสั่งหนึ่งออเดอร์ ส่งให้คุณเลยเจ็ด ชิ้น เจ็ดสีที่แตกต่างกัน ทุกสีสวยมาก พี่น้องทั้งหลาย ทุกคนสามารถสั่งได้แค่หนึ่งออเดอร์ ถ้าคุณสั่งมากกว่านี้ โรงงานก็ไม่สามารถส่งให้คุณได้ มีพี่น้องหลายคนคิดว่ามันถูก ซื้อกลับบ้าน สามถึงห้า ออเดอร์ แต่เราก็ส่งให้คุณได้แค่หนึ่งออเดอร์ อันนี้ต้องซื้อ ทุกคนควรมีคนละหนึ่งชิ้น ไม่ต้องคิดมาก วันนี้ใครซื้อ คนนั้นก็ได้กำไร มีความจริงอย่างหนึ่ง ที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ ทำไมคนรวยในสังคมชั้นสูง ไม่เคยใส่เข็มขัดรัดเอว แต่รูปร่างยังเซ็กซี่มีเส้นสาย ตลอดมาเราทุกข์ใจเรื่องรูปร่าง แต่คุณนายรวยๆ แม้อายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี ก็ยังเซ็กซี่น่าหลงใหล พวกเขาไม่เคยใส่ชุดชั้นในราคาถูกที่ทำจากใยสังเคราะห์ ใส่แต่กางเกงในเก็บรูปร่าง แต่พวกเราคนธรรมดา จนถึงตอนนี้ก็ยังใส่กางเกงในธรรมดาราคาถูก จนกระทั่งต่อมา คนมากขึ้นตระหนักว่า แม่ลูกอ่อนอายุ สี่สิบ ก็สามารถดูผอมมีรูปร่างได้อีกครั้ง มันคือกางเกงในเอวสูงเก็บรูปร่าง ถ้าคุณอยากมีรูปร่างที่สวยงาม ลองดูได้จริงๆ อันนี้ต้องซื้อ ทุกคนควรมีคนละหนึ่งชิ้น ไม่ต้องคิดมาก วันนี้ใครซื้อ คนนั้นก็ได้กำไร
ว้าว หลิน คุณสวยมากเลย ทำไมรูปร่างคุณดีขึ้นขนาดนี้
ไปให้พ้น แม่ ผลิตภัณฑ์ที่แม่ให้ฉันมา ใส่แล้วกระชับพอดีตัว ประทับใจมากเลย
มันเป็นแบรนด์เก่าแก่มากกว่า สิบ ปีแล้ว เป็นผลิตภัณฑ์รุ่นอัปเกรดใหม่ที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องรูปร่าง
น่าแปลกใจที่ใส่สบายขนาดนี้ ซื้อมาจากที่ไหนเหรอ
คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อได้เลย